สวยพี่ตียัดเนี่ย
กระแสลมที่พัดเข้ามา ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาวลมหนาวยืนอยู่ตลอดไป ว่าฉันบินขึ้นไปเหนือลม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายทุกสิ่งที่ฉันมองดูเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อบินขึ้นสูงไปบนนภาแล้วเปิดตามองกลับลงมาฉันเกิดคำถามว่าทางชีวิตที่เกิดมาเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรคำถามยังค้างในใจอยากรู้ผู้คนมากมายเดินผ่านไปต้องการอะไรแสวงหาความเจริญก็พากันเดินไปสุดขอบชีวิตเกิดมาทำไมไม่เคยจะค้นหาคำตอบอำนาจเป็นตัวนำเขาอยากจะร่ำจะรวยกันจังจึงทอชีวิตมาเดิมพันไม่สนใจเดือนตะวันหรือว่าลมหายใจไม่นานมันก็หมด
เผื่อใครไม่รู้จิตตกปลานะครับลอยเงือก ว่าได้สี่ ใจคอ
ความจริงไม่สนใจเขาเอามายามาบังมาบดเวลาก็เหมือนลมที่พาชีวิตมาชื่นชมได้เดินได้วิ่งในโลกกลม You are welcome ทั้งมีชีวิตไม่เคยมันคงจะสะสมกันไปทำไมจะแบ่งชนชั้นจะแข่งขันไม่แบ่งปันแล้วมันจะดียังไงใครที่กำหนดก็มนุษย์ทั้งหมดไว้ทั้งกฎหมายทั้งทำร้ายและในสุดท้ายก็ตายหมู่
ไม่รู้จะเขินกล้องทำไมนะครับ พี่โป้ไหวเข้าโบแบงค์
คำถามจากสายลมว่าอะไรคือเสรี
ใช่เวลาเวียง ช่วยได้เวลาเวียง
อะไรคือชีวิตอะไรคือภาพลวง
ไอ้นี่ยังนุ่มนะครับ
กระแสลมที่พัดเข้ามา ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาว
ไม่ยืนเนอะพี่จำเวียงแม่ว่า
ลมหนาวยืนอยู่
ไหมแต่เวียงไม่ได้ยืนแม่ว่า
ตลอดไป
อะไรนะครับ
เมื่อฉันบินขึ้นไปเหนือลม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายทุกสิ่งที่ฉันมองดูเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไป
เอาละครับโหเมื่อกี้กดถ่ายไม่ทัน
อยู่แล้วครับ
เอาละครับ
บอกแล้วที่มันต้องกิน
ไปที่สวิงกาสวิงเตรียม
เห็นเล็กด้วยอย่างเงี้ย
เอ้ยพี่ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมันมาแล้วมาแล้ว
ต่อไม่มีต่อไม่มี ไม่เยอะเท่าไหร่ต่อ ถ่ายไว้ถ่ายไว้เลย
เฮ้ย
ใช่พี่โพรู้สึกว่าอย่างนั้น
เฮ้ยพี่แจมลงมาลงน้ำมาละ
อุ้ยอยู่ยังอยู่
พี่แจมลงน้ำมาละ
การเล่นแรงเอ็มมันเล็ก ค่อยๆเล่นพี่ค่อยๆเล่น
ใจเย็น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  เอาละครับ
เนี่ยมาเลยหมาอยู่นะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ เอาเรือไหมชัวร์สุด
อืมใช่พี่
นี่ลากอยู่ลากอยู่ใจเย็นใจเย็น
มาแล้วนะวิ่งออกขวามา
พี่วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง เฮ้ยไม่น่าจอดอะ
เอ้ยจับนะ
เออเดินถอยดีกว่าพี่เดินถอยเดินถอยสวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันเล็กมันไม่กล้า
ไม่กล้าอัดมาแกปะล่ะ
เย็น
ใจเย็นใจเย็นพี่ตั้งใจเย็น
ตรงนี้ไอ้นี่โล่งพี่ไม่เป็นไร กินไม่ผมนี่ว่า
ไม่โฟมปะ
ไม่รู้ไม่ผมผมแตกแล้วนะ
เราได้เกี่ยวมันมู่ปะ โอ้ย
ค่อยพี่เห็นเล็ก
เอ๊ะตากล้องต้องก็เทิบตามกันแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างครับนะแจ๊ม ตัวแรกตัวแรก หาดูครับว่าจะเป็น บิ๊กวายหรือเปล่า ถ้าวิ่งถึงอย่างนี้ก็คงน่าใช่ยี่ตกอ่ะ
พี่ บอกว่าวิ่งเข้าตัว
อุ้ย
ใหญ่นะเล็ก
ใจเย็นใจเย็น
เอ็นเล็ก
เอ็นเล็กด้วย
ค่อยๆพี่ใจเย็น
เปรมลงเดี๋ยวเพิ่งยังไม่ต้องลง
อย่า ลงปาตื้น
โอ้กำลังจะตั้งกล้องจริงเลยเห็นปะ
ก็ไปบอกแล้วรีบ
เออ
ตามกิน
เอ้ยเอ้ยออกนู้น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 
พี่บอกเออนะ พี่ดับไม่เรียนมาแล้ววะ
พี่ระวังเข้าต่อเล็ก
ว่าย ว่าดำตื้อ
พี่ระวังตรงนี้มีต่อนะ เนี่ย
ช้อนห้างเลยช้อน
สอนหัวสิ
หัวพี่ เดี๋ยวรอดูตัวมันก่อน
เออเว้ยเขาตอนนี้นี่เห็นดำๆเลยนะ พี่มันเออ <laughs> เอ็นเล็กก็เสียเปรียบอย่างนี้แหละ อันนี้สิปอนอัดบึกบึกบึกเกะ อุ้ยนั่นไง เอาละครับ
บอกแล้วเมื่อกี้ว่า
เฟรมจุ่มหนามได้วะ
ได้ได้เลย
<laughs>
ได้
เขาต่อปะวะ
จริงป่ะพี่
มีต่อปะดำๆต่อพี่
นั่นนั่นนั่นใช่ใช่ใช่ต่อ
หลุดแล้วใช่ไหม
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
แล้วรถออกไปซ้ายแล้วปลาไปซ้าย
นี่รอ
ดูรีบพายไปพาย
เปมาทางพี่เปมาทางพี่ตรงนี้มันลึกตรงนี้มันลึกแชมป์ จุ่มน้ำไปมันเห็นปะ
เห็น
ไกลเกินมันไม่เห็น
ถอนไหนพี่หัวห้าง
ชนหัว
หัวปะ
ต้องให้ไปแจมคัดมา
แล้วดำมันอยู่ตรงไหนเนาะ
นั่นนะ ไหวป่ะตาดำ นี่
เอาข้องเราไว้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
เพิ่งเป็นให้มันก่อน
เป๊ะ
เอ็นเล็กเอ็นเล็กใจเย็นใจเย็น
เหมือนดิ้งเดินลงมันยิ่งแบบ
อย่าเพิ่งไปเอา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพิ่งอีกที
เอาอีกทีอีกที
เป็น
อีกทีอีกที
เพิ่งนะเพิ่งนะ
อีกทีอีกทีพี่แจมปักบนนะปักบนพี่แจมปักบนนะ เอาเปม จอยครับ นี่ ตัวแรก
มาแล้ว
4 ทีได้ตัวครับ
4 ทีตัวแรกมาแล้วครับ
เป็นไงล่ะครับนายแจม
6-7 โลเหมือนกันนะ ไอเป็ดต้องวางทิ้งนะ
เปมระวัง อันตรายนะครับท่านผู้ชม เป็นไงนะครับสัมภาษณ์นะครับ
ลูกปลาครับ
นี่ เขาว่าเปม
โดนปะ
อ๋อไม่เข้าไม่เข้า
เอาให้ดีนะ
ไม่เข้าเว้ย
เฮ้ย
ไหน
ปวดนะมึงอุ้ยเขาพี่
ก็ลึกป่ะ
ลึก ปวดนะ
กิน
นี่ครับ อันตรายนะครับ เงี้ยง ประมาทไม่ได้เลยนะครับปลาพวกนี้
เฮ้ย 7-8 โลเหมือนกันนะเนี่ย
ที่เป็นโหลพี่
ใหญ่เหมือนกัน
มาพี่ถ่ายรูปดีกว่า
มาแล้วครับตัวแรก ที่หลุดไป2-3 ตัว
3 ตัว
เอาขึ้นมาแล้วครับ
ตัวแรก
น่าจะ 5-6 โลได้ครับ
ใกล้เคียง
ลำระเบิดสุด2คนชอบเยอะแล้วก็มันระเบิดครับ กินแน่นอน
เอามาเป็น
มันดึงอยู่ป่ะดึงอยู่ป่ะ
ก็เมื่อกี้ผมได้เสียงมันแกรกที
เข้าต่อครับเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆ
เราก็อยากแก้มือด้วย
พูดไม่ทันคาดคำเลย เขย่าไว้เขย่าไว้เขย่านี่40 ปอนด์นะ
40กลายเป็นฟังที่ของเรา
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นเรือเดี๋ยวขึ้นเรือ เดี๋ยวขึ้นเรือ ได้ป่ะพี่แจม ตึงไว้ตึงไว้ก่อน ไม่ได้ถ่ายคันงงๆสักทีเบาๆไปเบาใจเย็นเบา
กระแสลมที่พัดเข้ามา ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อน
ไกลพี่ไกล ถ่าย
นี่ ไปเลย
เฮ้ยติดตอนไหนไหวเฮีย งัดปึ๊กร้องต่อยเลย
มุ่นมาแล้ว อะไรวะเรื่องตั้งนาน เอาเลย
เปรมมันพันกันนะช้อน
ทันนะสิช้อนไงวะ
ช้อนช้อนมาเลยช้อนเลย
เอาช้อนเลยเดี๋ยวระวังนะระวังนะ เอาช้อน
เปรม มันพันอยู่มันจะรุดได้นะ ยอครับ ไม่รู้นะครับคนเก็บเบ็ด
โอ้โห
เขาว่าจะอยู่ปลาติดมา
จะเยื่อกลางคืน
แต่ว่าคืนจริงวะพี่
มีปลาได้ไง
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ เมื่อกี้ตอนเราเล่นน้ำเหรอตอนอาบน้ำป่าวะพี่
ได้เหมือนกัน แล้วหน้านี้ไม่มีต่อหรอก
นี่เพิ่งอาบน้ำกันเสร็จๆเลยครับ
มันไม่เห็นระวัง
มาเก็บเบ็ดดู
ถ่ายไว้พี่
4-5 โลได้ ได้อยู่ได้เหมือนกัน
อุ้ย เฮ้ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จจะสะบัดทำไม โอ้ยหน้าจอดับ
4-5 โลผมว่าเกินนะ5-6แหละ
ได้เปลี่ยนแค่ไฟข้างหน้านะ
หักล่างเยอะนะเบอร์11อีกอะ
เบอร์11ครับ ไซส์นี้ 4-5 โล โดนแน่นอนครับ
ใครจัง ที่สองครับ บิ๊กไว กินทุ่มหนึ่งพอดีเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จกันเลย ใช้ 4-5 โลได้ครับ ลำระเบิดสุดสองคนชอบเยอะ มันระเบิด มีตัวโดนแน่นอน กินใกล้ๆนะ
นี่
ได้
ตีนะพยายามยังไม่ต้องไปถึง จะไปตีเข้าดงไม้ ตีออกรอบนอกไว้เพราะปลา
ส่งเข้าไปในไลน์ก็ได้
เคยกินล้ำเลยมันต้องเข้ามากิน
ครับก็จบไปแล้วครับทริปเขื่อนศรี2 วัน 1 คืน หมายใหม่น่าหมายบิ๊กวายอย่างเดียวเลยครับโดยเฉพาะกินวันนี้2 วันนี้กิน5 ที ได้มา3 ตัวอีก2 ตัวเข้าต่องัดไม่ทันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับ ชื่อช่อง
The Simple Hunter ครับ
The Simple Hunter ครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ